หลังจากที่คุณได้สมัครเป็นสมาชิกแล้ว มาดูวิธีการซื้อซ้ำหรือ Autoship เพื่อให้คุณและทีมงานองค์กรของคุณ สามารถมีรายได้ระยะยาว มาเริ่มต้นกันเลยนะครับ ในหน้าแรกของเครือข่ายของคุณ คุณจะเห็นว่ามันจะมีตัวแสดงบ่งชี้ในเรื่องของการที่จะเตือนให้คุณไม่พลาดในการรักษายอด โปรดสังเกตวันที่ที่คุณสมัคร และวันที่เดือนต่อไปที่ต้องมีการซื้อซ้ำ ตัวอย่างคือเดือน สาม วันที่ ยี่สิบสาม ปี สองพันสิบสาม การซื้อครั้งต่อไปของคุณก็จะเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ เวลาหลังเที่ยงวันเป็นต้นไป และต้องไม่เกิน เจ็ด วัน โดยนับจากวันที่ ยี่สิบสี่ มิฉะนั้นแล้วคะแนนของคุณที่มีอยู่ทั้งหมดในระบบจะถูกล้างทิ้ง ซึ่งนับเป็นการสูญเสียรายได้ครั้งยิ่งใหญ่ในระบบธุรกิจของคุณ มาเริ่มกันเลยครับ ไปที่เมนู Autoship และคลิกปุ่มบนสุดครับ Normal Monthly Autoship หน้าถัดมาอาจจะมีรายการที่ค้างไว้อยู่ในระบบ เนื่องจากมีการสั่งซื้อไว้ก่อนล่วงหน้านี้ ไม่ต้องตกใจครับ ให้เข้าไปที่ Deactivate ครับ คุณจะสังเกตได้เลยครับว่ารายการต่างๆที่ค้างอยู่ได้หายไปแล้วนะครับ และมาถึงการสั่งซื้อในครั้งนี้นะครับ ให้ไปติ๊กเครื่องหมายถูกที่ By Checking this box ครับ พร้อมกับเลือกรายการสินค้าและจำนวนที่คุณต้องการ ขั้นต่ำคือ สามสิบ คะแนนขึ้นไปนะครับ ขั้นตอนต่อมาจะมีคำถามเกิดขึ้นว่าท่านต้องการรับสินค้าณที่ทำการหรือไม่ ให้เลือกตามความต้องการเลยครับ ทุกครั้งที่มีการสั่งซื้อใหม่ ระบบจะต้องการคำตอบของท่าน ว่าจะให้มีการส่งสินค้า หรือคุณจะมารับด้วยตัวเองที่บริษัท หากระบบมีการย้อนกลับไปไม่ต้องตกใจครับ ให้คลิก normal เหมือนเดิม หลังจากเลือกแล้วก็อย่าลืมกดอัปเดตด้วยนะครับ จากนั้นไปที่ Create ครับ เพื่อทำการชำระเงินในหน้าถัดไป บริษัทต้องการที่อยู่ในการส่งสินค้าทุกๆ ครั้ง ให้คุณกรอกที่อยู่ตามจริงที่ต้องการรับสินค้า แต่ถ้าคุณเลือกรับสินค้าเอง อาจจะใส่ตัวเลขสมมุติตรงนี้ไปแทนได้เลยครับ กดปุ่ม Submit ครับ จะพบอีกหน้าหนึ่ง จากนั้นไปที่ Submit ต่อเลยครับ แล้วกดโอเค ระบบก็จะทำการสรุปราคาการสั่งซื้อครั้งนี้ของคุณ เป็นยอดที่ต้องชำระทั้งหมดตามจริงเลยนะครับ มาถึงช่องทางการชำระเงินครับ ไม่ว่าจะเป็น credit card Cash หรือ Thailand Credit Card จะมีความหมายแตกต่างกันนะครับ ยกตัวอย่าง Credit Card สำหรับผู้ที่ถือบัตรเครดิตของทุกธนาคาร ที่เป็นทั้งแบบ Visa และ Mastercard สามารถเลือกด้วยวิธีการชำระแบบนี้ครับ และอีกแบบหนึ่งครับคือแบบ cash นะครับ เพื่อนำเงินสดไปชำระที่ทำการของบริษัทด้วยตัวเองครับ และสำหรับคนที่ไม่มีบัตรเครดิตนะครับ แต่ใช้บัตรเดบิตของทุกธนาคารในประเทศไทยนะครับ สามารถเลือกไปที่ Thailand Credit Card ครับ และกดส่ง คุณก็สามารถไปชำระเงินด้วยบัตรเดบิตของคุณนะครับ แต่หลายท่านไม่มีบัตรเครดิตครับ แนะนำให้ไปทำบัตรเดบิตของธนาคารกรุงเทพ ท่านก็สามารถชำระเงินด้วยวิธีการของ credit card ได้เช่นเดียวกันครับ ก็จะตรวจสอบที่อยู่อีกครั้งนึงครับ ก่อนส่งสินค้า จากนั้นให้เลือกวิธีการชำระแบบ Visa หรือ Mastercard แล้วก็ใส่เลขบนบัตรนะครับ ให้ครบ สิบหก หลัก แล้วก็วันหมดอายุของบัตร รวมทั้งเลข สาม ตัวหลังลายเซ็นนะครับ เมื่อกรอกทุกอย่างครบแล้วนะครับ ตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง จากนั้นให้กดปุ่ม Submit นะครับ กดเพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ สิบ วินาทีครับ ก็จะมีเลขที่ออเดอร์ออกมา ถือว่าการสั่งซื้อหรือการทำ Autoship ในครั้งนี้ประสบความสำเร็จแล้วนะครับ และอย่าลืมส่งคลิปดีๆแบบนี้ไปให้กับองค์กรของคุณได้เรียนรู้การทำ Autoship นะครับ คุณจะมี Passive Income อย่างแน่นอนและตลอดไปครับ โชคดีครับ